สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยม คอกงัวพ่อใหญ่คำหล้าครับเพิ่นสิขายงัวนะครับ
สิขายงัวอยู่
สิขายงัวครับ นะครับเริ่มจากแม่ลูกเนาะ
แม่ลูกแม่ลูก
ครับแม่ลูกเป็นจังไดเนี่ยตัวนี้
โอ้ยมาแล้วได้สมแล้วลอยร่นจักเดือนบ่ใบบ่ได้เบิ่งไว้อยู่บ้านอยู่เฮือน
ประมาณ2 เดือนเนาะ
2-3 เดือนนี่ละ
2-3 เดือนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตัวนี้ก็เป็น งัวแม่ลูกครับของพ่อใหญ่คำหล้าครับ ลูกนี่ ผสม เป็นสายเนื้อมากนะครับ ของกลมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ งาม งามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ กกหางแบบใหญ่ครับ
โอ้ยแบบใหญ่
ลูกประมาณจักเดือนครับพ่อ
โอ้ยลูกมันนี่สิประมาณจักเดือน7-8 เดือนนี่ละ
7-8 เดือนเนาะ แม่ก็ผ่านการผสมแล้วนะครับ ลูกใหญ่นะครับ
ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกแม่อีกสังหาก
ลูกแม่นะครับ กินหญ้าเก่งทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ เหมาะกับพ่อแม่พี่น้องเอาไปเลี้ยงครับ เดี๋ยวทายด่านทายนะครับ ลูกให้ไรคือ แม่เพิ่นเลี้ยงลูกดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่เลี้ยงลูกดีดีนะครับ แล้วก็กินหญ้าเก่งนะครับ
บางทีเรากินยาบำบัด
กินหญ้าเก่งแม่ก็สูงนะครับ
บอกราคาเพิ่นว่า
เปิดเท่าไหร่ก่อนตัวนี้
เปิด58ต่อได้อยู่ตัวนี้
58,000นะครับพ่อแม่พี่น้องครับต่อจนเมื่อยนะครับต่อได้
ต่อจนเมื่อยเด้อมาต่อน้ำพญาคำลาเด้อ
น้ำพ่อใหญ่คำหล้านะครับเดี๋ยวโอ้ยกินหญ้าเก่งครับพ่อแม่พี่น้องครับแข้งขาใหญ่ดีครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าลูกเพิ่นงามอีหลีใจลูกงามแห้งนะครับ ตัวนี้ เบิ่งด้านหน้านะครับ ใจลูกงามนะครับแม่นี่สำหรับสายเนื้อ ขาดบ่ได้ครับตัวนี้เด้อนะครับเพิ่นเอิ้นไว้ราคาอยู่ที่58,000ครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็ต่อรองได้นะครับต่อรองกันได้แม่กินหญ้าเก่งนะครับ ลูกกินนมดีนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่สองนะครับ
แม่ที่สองวันตัวนี้แม่ม่าน
แม่ม่านนะครับ
2 เดือนกว่าแล้วนี่
แม่ม่าน2 เดือนกว่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่า ผ่านการผสมมาแล้วนะครับ อ้วนๆคือกัน
ตัวนี้33
ตัวนี้เพิ่นเปิดไว้อยู่ที่33นะครับ
ต่อได้คือเก่า
ผสมนะครับ ผมเบิ่งในใบเพิ่นนะครับ ผสมไอ้มดแดงนะครับ ผสมกับไอ้มดแดงไว้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่งามสูง สูงประมาณสัก135นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ แข้งขาดีเบิร์ดนะครับ แข้งขาดี ดากสวย หมากับมาซอยขายนะครับ
หากระเลี้ยงน้ำ
หมาเลี้ยงงัวนะครับ เพิ่นผ่านการมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวยุนในท้องนี่คือ เป็นลูกที่สองของเพิ่น นี่ จ่ายลูกงามนะครับ ตัวนี้ก็ไฮไลท์ของเพิ่นจ่ายลูกงามนะครับ ลูกเพิ่นขายไปอยู่40นะครับแยกลูกออกไปแล้วนะครับ ลูกเพิ่นไปอยู่ประมาณ5-6 เดือนนะครับ ขายไปเกือบ40,000นะครับ ของพ่อใหญ่คำหลา เพิ่น
มาเบิ่งตัวพี่บาด
จ่ายลูกงามนะครับ อันนี้คือ อีกแม่หนึ่งนะครับที่น่าสนใจคือเพิ่นเอิ้นไว้ราคาบ่แพงนะครับ เพิ่นเปิดไว้อยู่ที่33,000นะครับ33,000กะราคาต่อรองได้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเบิ่งอีกตัวหนึ่งก่อนของพ่อใหญ่คำหลานะครับ
โอ้ยตัวนี้สวยแห้งแล้วตัวนี้แม่สาว
อีก แม่สาวหน่อยนะครับ เพิ่นว่า
สาวใหญ่เติบแล้วนี่
ใหญ่เติบแล้วนะครับ เพิ่นว่า
ปีกลัวแล้ว
นะครับ อายุประมาณ14 เดือนครับพ่อแม่พี่น้องครับของพ่อใหญ่คำหลาตัวนี้เพิ่นเอิ้นไว้อยู่ที่เอิ้นไว้เท่าไหร่ตัวนี้
30,000ซื้อ
เอิ้นไว้3เพียงนะครับอุ้ยเอิ้นถือแห้งนะครับ <laughs> นาโนนะครับ เครื่องเต็มนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้ นี่นะครับคุณข้นนะครับ อันนี้บายได้รูปได้นะครับ14 เดือนครับพ่อแม่พี่น้องครับบามันลูกผสมของพ่อใหญ่คำหลานะครับ อันนี้คือด้านหลังของเพิ่นนะครับ อนาคตไกลนะครับ เอื้อยเพิ่นส่งงามๆนะครับ ขายไป50,000กว่านะครับ อันนี้คือ
57,000แล้วเลยเป็นครับ
เอื้อยเพิ่นขายไป57นะครับ
แม่ก็อยู่นี่แม่มันก็ได้
แม่มันก็อยู่นี่ อันนี้คือ น้องเพิ่นนะครับ ได้ปีกว่านะครับ ปีก็อีก2 เดือน สูงกับประมาณเกือบ135ครับพ่อแม่พี่น้องครับ โครงสร้างดี
เอาตัว แล้วแล้วบ่นี่
สวยสวยงามครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แล้วแล้วเนาะ
แล้วเพิ่นนะครับ กินหญ้าเก่งเบิดสุโตนะครับงัวอยู่นี่บ่ต้องห่วงเรื่องกินหญ้า นี่อีก
ไปเด็ดใจมาเบิ่งเอาโลดบาด
ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งได้ครับพ่อใหญ่คำหลาเพิ่นนะ
ตัวนี้อัน
ตัวนี้แม่ม่านคือกันนะครับ
7 เดือนแล้ว
ท้อง7 เดือนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวดึงออกมาเพียงว่า
หญ้าที่ดึงมาจากเงยเด้โอ้ยกขึ้นพูด
นี่นะครับเพิ่นเอิ้นไว้อยู่ที่เอิ้นไว้เท่าไหร่ก่อนตัวนี้
55ตัวนี้
55ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอิ้นไว้ราคาอยู่ที่55ท้อง7 เดือนนะครับ อันนี้โครงสร้างกะดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ งาม สวยงามนะครับอันนี้คือด้านท้ายของเพิ่น ผู้ใดสนใจกะ ติดต่อมานะครับ
ต่อเบอร์เด้อ
ติดต่อมาได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผู้ใดสนใจตัวใดนะครับ เบิงบ่ทันได้จุใจนะครับมากงัวราคาบ่แพงนะครับ ราคาประหยัดนะครับก็สามารถโทรเข้า มาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ เบอร์โทรก็082ครับ8503966นะครับมักตัวใดนะครับมักตัวใดสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ อันนี้ก็รับประกันตำหนิทุกตำแหน่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ มักตัวใดเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมทายให้เบิ่งนะครับ ตัวนี้ตัวพญาคำลาเพิ่นว่าตัวนี้คือไฮไลท์ของหมองนี้เลยนะครับ ตัวนี้ แม่ลูกตัวนี้นะครับ ลูกงามนะครับใจลูกงาม แม่เป็นแองกัสจากกรมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สายเลือดของ กรมนะครับ อันนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เพิ่นเอิ้นไว้อยู่ที่33ครับ33,000นะครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นไว้33,000งามทุกจุด เลี้ยงลูกดีครับงามทุกจุด <laughs> ครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นงัว อนาคตพ่อพันธุ์ครับพ่อแม่พี่น้องครับสีแดงสวยนะครับ อันนี้เพิ่นว่าลูก KF 30,000นะKF 3 KF 31ครับพ่อแม่พี่น้องครับลูก KF 31เพิ่นนะครับ นี่คือด่านท้ายครับ งัวอายุจักปีพอ
พี่กลัวๆนี่ละ
ปีกว่าๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สูงดีครับอนาคตพ่อพันธุ์ครับพ่อแม่พี่น้องครับสวย จัดจ้านครับสีสวยครับ นี่ไข่นะครับไข่กับสวยครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพิ่นว่าลูก KF31 เพิ่นว่านะครับ เตือนไว้เท่าไหร่ก็พอ
55
55ครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ราคาที่เพิ่นเอิ้นไว้เด้อครับเด้อราคาต่อรองได้นะครับเพิ่นเอิ้นไว้อยู่ที่55นะครับงัวอนาคตพ่อพันธุ์เชื่องๆนะครับงัวปีกว่าๆนะครับเพิ่นสีสันสวยงามนะครับกันมากกะสามารถต่อรองราคาเข้ามาได้นะครับโทรมาสอบถามได้ครับ งัวอยู่นี่หลายตัวครับ นี่คันมากกินหญ้าดีๆครับ ทายแบบธรรมศาสตร์แห่งนะครับ คันผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับเด้อโทรเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรก็082-850-3966ครับอันนี้เบอร์โทรนะครับมักตัวใดนะครับสามารถ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ครับ